สำรองต่างๆที่มันออกมาจากสถานการณ์โควิดเนี่ยคนก็เริ่มเห็นแล้วว่ามันมีลักษณะแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ครับจะเป็นปัจจัยลบที่ถ่วงการเคลื่อนไหวของในกลุ่มทางด้านสถาบันการเงินแล้วก็กลุ่มที่เกิดทางด้านธนาคารครับในประเด็นที่สองก็คือต้องบอกว่าในประเด็นระดับโลกนะครับในเรื่องของอัตราการป่วยของผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยก็จะบอกว่าสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเราให้นักลงทุนมองข้ามตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับไปยังผู้เสียชีวิตเลยนะครับจะเห็นว่าถึงแม้ผู้ติดเชื้อจะเพิ่มขึ้นทำไฮเกินกว่า สามหมื่นเก้าพัน มาที่ประมาณสักตัวเลขห้าหมื่นกว่าเนี่ยแต่อัตราการเสียชีวิตลดลงตลอดจนกระทั่งเหลือต่ำกว่าสี่ร้อย ครับแต่ล่าสุดเนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมาเราจะเห็นตัวเลขผู้เสียชีวิตที่สหรัฐกลับขึ้นมาที่ระดับประมาณสักเกือบ หนึ่งพัน คนแล้วที่เก้าร้อยเก้าสิบสี่ราย
ครับคุณกิตพลครับ ครับเดี๋ยวคุณกิตพลครับเดี๋ยวทีมงานขออนุญาตต่อสายอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากสัญญาณเสียงเนี่ยอาจจะมีความไม่ชัดเจนอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตวางสายก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่ออีกรอบหนึ่งนะฮะก็ประเด็นที่สร้างให้เกิดความกังวลตอนนี้ก็คือเรื่องของผู้ติดเชื้อโควิดตอนนี้ที่ยังคงระบาดเพิ่มสูงขึ้นมาในหลายพื้นที่นะครับแม้ว่าประเทศไทยเนี่ยจะไม่มีการรายงานผู้ติดเชื้อภายในประเทศมาหลายวันแล้วแต่ปัจจัยที่เข้ามากดดันเนี่ยคือตัวเลขผู้ติดเชื้อจากฝั่งของต่างประเทศที่เพิ่มสูงขึ้นมาทั้งฝั่งของอเมริกาแล้วก็ฝั่งของยุโรปแล้วก็ฝั่งของออสเตรเลียด้วยนะครับแน่นอนว่าปัจจัยนี้จะเป็นปัจจัยที่เข้ามากดดันบรรยากาศการลงทุนในบ้านเราช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อกับคุณกิตพลนะครับจาก
ฮัลโหลครับ โอเคครับได้ครับ
ยู โอ บี เค เฮียนประเทศไทยครับเชิญคุณกิตพลพูดถึงบรรยากาศการลงทุนในช่วงนี้ต่อได้เลยครับ
โอเคครับก็อันแรกนะครับก็ต้องบอกว่างบของ อีออน ที่ออกมาเมื่อวานเนี่ยดูสัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทำให้น่าจะเกิดแรง
ครับ
เชิงลบครับต่อหุ้นในกลุ่มสถาบันการเงินและธนาคารนะครับปัจจัยที่สองที่อาจจะกดดันการเคลื่อนไหวให้อยู่ในกรอบแคบก็คือเรื่องของตัวผู้เสียชีวิตนะครับต้องบอกว่าสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นก็จริงแต่ตลาดดูเหมือนไม่หือไม่อือนะครับเหตุผลหลักๆก็คืออัตราการเสียชีวิตเนี่ยยังลดลงอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเมื่อคืนครับตัวเลขของผู้เสียชีวิตซึ่งลงไปต่ำสุดในช่วงที่ผ่านมาประมาณสักต่ำสามร้อยคนได้เนี่ยวันนี้เพิ่มขึ้นมานะครับจนกระทั่งอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยเก้าสิบสี่รายในสหรัฐเพราะฉะนั้นตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่สูงสุดในรอบเกือบหนึ่งเดือนนะครับดังนั้นต้องติดตามครับว่าในช่วง สามถึงห้า วันข้างหน้าตัวเนี้ยถ้าตัวเลขนี้ยังคงปรับเพิ่มขึ้นต่อเกิน หนึ่งพัน รายต่อวันแล้วก็เริ่มมีอัตราการเร่งตัวขึ้นเนี่ยตลาดจะกลับมากังวลสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นได้ครับ
ครับคำแนะนำด้านการลงทุนเป็นยังไงครับตอนนี้ตลาดเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะฮะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดครับ
ครับก็ต้องบอกว่าในช่วงสั้นเนี่ยตลาดขึ้นมาประมาณสักเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากจุดต่ำสุดซึ่งก็ต้องบอกว่าคงต้องใช้เวลาในการที่จะย่อยสลายตัวแต่ด้านแรงเก็งกำไรนะครับแล้วก็ทำให้ adjust ตัวเองกับข้อมูลทางด้านเศรษฐกิจล่าสุดดังนั้นลักษณะแบบนี้ครับเราคงจะต้องเพิ่มความระมัดระวังในการเก็งกำไรในการลงทุนไว้บ้างแล้วก็อาจจะต้องโฟกัสการลงทุนในกลุ่มหุ้นที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนิดหนึ่งหรือว่าอยู่ในเชิงของรายได้ที่มีลักษณะของ defensive นะครับตรงนี้เราชอบอะไรบ้างก็จะเป็นหุ้นสาธารณูปโภคนะครับอย่าง ดับเบิลยู เอช ไอ ยู พี ซึ่งครึ่งปีหลังเนี่ยมีสัญญาณของการฟื้นตัวของทางด้านผลประกอบการที่ดีขึ้นนะครับตัวของทางด้านหุ้น พลังงานทดแทนนะครับเราคิดว่าหลายตัวน่าสนใจในการเก็งกำไรแต่ว่าไม่ใช่หุ้นตัวใหญ่ซึ่งเพิ่งประกาศข่าวเรื่องของการมีพันธมิตรขึ้นมานะครับแล้วก็ขณะเดียวกัน ให้ให้ในเชิงของการเข้าซื้อนะครับเราก็อยากให้คุณใจเย็นแล้วก็รอซื้อเมื่ออ่อนตัวครับก็ในช่วงเวลาตัวนี้เป็นช่วงเวลาที่อาจจะไม่ต้องรีบร้อนมากนะครับ
ครับดูดัชนีอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ถึงจะเข้าไปเก็งกำไรกันได้ครับ
ครับก็ภาพของตลาดที่ถูกแรงกดดันในเรื่องของการติดเชื้อนะครับหรือว่าการเสียชีวิตที่เริ่มกลับมาเร่งตัวขึ้นเนี่ยเรามองกรอบการเคลื่อนไหวของดัชนีที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย จุดครับก็มองว่าการเก็งกำไรเน้นการซื้อเมื่ออ่อนตัวครับ
ครับหุ้นเด็ดรอบวันที่แนะนำวันนี้เป็นตัวไหนนะครับแล้วก็ให้ราคาเหมาะสมไว้เท่าไหร่ครับ
ครับ ดับเบิลยู เอช เอ ยู พี เราให้ราคาเหมาะสมที่ แปด บาทนะครับก็มองภาพของผลตอบแทนจากเงินปันผลตกประมาณ ห้าบาท ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในกลุ่มอย่างเช่น East Water นะครับเราก็คิดว่าผลตอบแทนปันผลประมาณสัก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็น่าสนใจเช่นเดียวกัน นอกนั้นแล้วในกลุ่มที่เราอยากจะให้ระมัดระวังก็คือกลุ่มที่เกี่ยวกับด้านการท่องเที่ยวครับเพราะว่าแนวโน้มก็คือว่าการหายไปของท่องเที่ยวซึ่งน่าจะนานพอสมควรเนี่ย
ครับ
น่าจะทำให้ผลตอบแทน หรือผลประกอบการขาดทุนในช่วง สองถึงสาม ไตรมาสข้างหน้าครับแล้วก็ถ้าจะแนะนำ short สักตัวหนึ่งเรามองว่าหุ้นในกลุ่มสนามบินอย่าง เอ โอ ที เนี่ยยังไม่ได้ซ้อนข่าวร้ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับ
ครับล่าสุดเนี่ยหุ้นก็ SET Index ลงมาติดลบแล้วนะฮะติดลบไปประมาณหนึ่งจุดนะครับ ก่อนหน้านี้ครับคุณกิตพลเคยแนะนำหุ้นในกลุ่มประกันแล้วก็ที่เกี่ยวข้องกับการรับประกันภัยต่อนะฮะตอนนี้อุตสาหกรรมนี้มองว่ายังไงบ้างครับหลังจากที่ขึ้นไปค่อนข้างสดใสในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ใช่ครับ ครับก็ไทยรีนะครับขึ้นมาประมาณสักเอ่อ หลายสิบเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับก็ต้องบอกว่าในรับปัจจุบันเนี่ยเราคิดว่าอาจจะเริ่มตึงๆนิดหนึ่งครับเนื่องจากว่าถ้ามาคาดการณ์ในเรื่องของตัวผลตอบแทนปันผลซึ่งเราคิดว่าอาจจะมีโอกาสได้ทั้งปีที่ประมาณสักสี่สตางค์เนี่ยนะครับณระดับราคาปัจจุบันก็อาจจะมียิวของการปันผลสัก สี่เปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่าในเชิงของ พี อี เนี่ยอาจจะเริ่มเข้าไประดับที่สัก สิบสาม เท่าถึง สิบสี่ เท่าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับก็ใครที่สนใจเราคิดว่าอาจจะรอจังหวะในการอ่อนตัวหรือค่อยๆทยอยลงทุนแต่ว่าไม่ไล่ราคาครับ
ครับคำแนะนำเรื่องของราคาเป้าหมายยังอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ครับเรามองในภาพระยะกลางของตัวไทยรับประกันภัยต่อเนี่ยจริงเรามองในเชิงของการเก็งกำไรที่ระดับ เก้าสิบสอง สตางค์นะครับเพราะฉะนั้นขึ้นมาตรงนี้ต้องถือว่าชนราคาเหมาะสมในระยะสั้นครับก็ในระยะกลางสำหรับการลงทุนเนี่ยเรามองราคาเหมาะสมที่ประมาณบาทยี่สิบครับ
ได้เลยครับก็เดี๋ยวขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่มองจังหวะการลงทุนภาพกลางภาพยาวฮะตอนนี้มีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
ตัวไหนนะตัวอย่างใช่ไหมครับ
หมายถึงว่าภาพระยะกลางระยะยาวของตลาดหุ้นไทยครับ
ครับระยะกลางของการลงทุนถ้าในตัว เซ็ต Index เรายังมองว่า downside ของตลาดเนี่ยยังจำกัดด้วยสภาพคล่องที่อยู่ในระบบค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นในสำหรับนี้เนี่ยตลาดจะลงแรงๆโดยเฉพาะให้ต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย มากๆก็น่าจะยากนะครับก็
ครับ
เพียงแต่ว่าการที่ตลาดนี้ขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะเนี่ยการลดความร้อนแรงของตลาดโดยการเห็นการสลับทำกำไรโดยเฉพาะในกลุ่มที่ขึ้นมาเยอะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นครับดังนั้นในช่วงเวลาตอนนี้ถ้าจะเก็งกำไรก็ต้องเน้นตัวที่ยังขึ้นไม่เยอะแล้วก็ขณะเดียวกัน ใครที่มีหุ้นที่มีกำไรอยู่เยอะหรือขึ้นมามากอาจจะต้องแบ่งขายทำกำไรหรือว่ามีการปรับต้นทุนกันบ้างครับ
ได้ครับ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ คุณกิตพล ไพรไพศาลกิจนะครับ จาก ยู โอ บี เค เฮียนประเทศไทย วันนี้แนะนำนะครับ ยังคงใช้ความระมัดระวังอยู่นะครับ มีการปรับตัวย่อตัวลงมา อาจจะเห็นการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆแบบนี้ไปสักระยะหนึ่งนะครับ คำแนะนำก็คือ ถ้ามีกำไรมีหุ้นตัวใหญ่ ขายทำกำไรไปบ้างครับ แล้วก็รอย่อลงมา หาหุ้นตัวกลางหุ้นตัวเล็ก หรือว่าหุ้นที่ยังไม่ได้ขึ้นมาจากช่วงก่อนหน้านี้ เข้าไปเก็งกำไรเข้าไปสะสมได้เช่นกันนะครับ ที่สำคัญคือจับตาเรื่องของประเด็นโควิด สิบเก้า กันหน่อย ผู้ติดเชื้อผู้เสียชีวิตยังคงเพิ่มสูงขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ก่อนครับ ช่วงหน้ามาดูกันต่อกับทิศทางของราคาทองคำหน่อยล่าสุดเมื่อคืนนี้ ราคาทองคำในตลาดโลกขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบประมาณ แปด ปีราคาเช้านี้ยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญได้แล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันในช่วงหน้าพักกันสักครู่เดียวครับ
กลับมาแล้วเหรอ ทานมัลติวิตามินตราอินเตอร์ฟาร์มากันนะ
มีวิตามินรวม สิบ ชนิด ดื่มแล้วสดชื่น มีชีวิตชีวา ได้รับวิตามิน วันละหนึ่งเม็ด ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินรวมชนิดเม็ดฟูมัลติวิตามินตราอินเตอร์ฟาร์มาจากเยอรมนี
ทำอย่างไรถึงจะเป็นผู้สูงอายุแบบมีความสุข เราก็ต้องหันมาใส่ใจตัวเองมากขึ้น อาจารย์วิโรจน์เองอายุ เจ็ดสิบ แล้ว แต่ก็มีอิสระ อยากจะกินอะไรไปเที่ยวไหนก็ขับรถไปเอง จะเดินสายทำบุญทั้งอินเดียหรือภูฏานก็ไป อาจารย์อยากให้คุณผู้ชมหันมาใส่ใจตัวเอง ทานอาหารครบห้าหมู่ ออกกำลังกาย และเสริมด้วยคอดี้พลัส สารสกัดจากถั่งเช่า เหมือนอย่างอาจารย์และอีกหลายๆท่านนะครับ
คือผมเริ่มจากซื้อถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์ให้คุณแม่ทานก่อน พอหลังจากที่คุณแม่ทานไปสักระยะ ท่านก็โทรมาบอกว่าให้ซื้อมาให้อีกจะหมดแล้ว แล้วท่านก็แนะนำให้ผมกินด้วย หลังจากนั้นผมกับแม่ก็กินถั่งเช่ามาตลอด เวลาผมไปทำงานไปร้องเพลง หรือไปทัวร์คอนเสิร์ตก็พกติดตัวไปด้วย ทุกวันนี้พอเวลากลับใต้ทีไรก็จะซื้อไปฝากเพื่อนๆและญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพทุกครั้ง
พี่มากินถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์เนี่ยเพราะเพื่อนๆในวงการแนะนำนะแล้วตอนนั้นน่ะพี่ก็เลยไปหาข้อมูลเกี่ยวกับถั่งเช่าตัวนี้ดูแล้วหลังจากนั้นนะพี่ก็ซื้อมากินตลอดเลยจนถึงวันนี้นะเวลาพี่ซื้อทีพี่ซื้อหลายๆกล่องเลยเพราะว่าแบ่งให้คนในบ้านกินคนในครอบครัวกินด้วย เวลาพี่เจอใครนะพี่ก็แนะนำให้กินทุกคนน่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจวันนี้อาจารย์ก็มีโปรโมชั่นพิเศษมามอบให้ด้วยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษคอดี้พลัสสองกล่องปกติ หกพันแปดร้อย บาท พิเศษเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะ สามสิบ ท่านแรก แถมฟรีอีก สิบ แคปซูล กาแฟคอดี้พลัสหนึ่งกล่อง ทั้งหมดจากปกติ แปด พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จ่ายเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า โปรโมชั่นพิเศษ คอดี้พลัสสองกล่องปกติ หกพันแปดร้อย บาท พิเศษเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะ สามสิบ ท่านแรก แถมฟรีอีก สิบ แคปซูล กาแฟคอดี้พลัสหนึ่งกล่อง ทั้งหมดจากปกติ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จ่ายเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า หรือที่ ไลน์ แอด คอดี้ สามสาม
เข้าสู่ช่วงเทรดทำเงินนะครับในช่วงนี้เรามาดูกันกับทิศทางของราคาทองคำกันหน่อยครับหลังจากที่เช้านี้ราคาทองคำในตลาดโลกขึ้นไปยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะครับซึ่งเป็นจุดที่สูงที่สุดในรอบกว่า แปด ปีเกือบเกือบเก้า ปีเลยทีเดียวแล้วก็ราคาจากสมาคมค้าทองเนี่ยวันนี้ทองบาทไทยนะครับฝั่งที่ขายออกอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบ บาทฝั่งซื้อ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทคำแนะนำนะฮะจากผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนทองคำวันนี้จะมีคำแนะนำยังไงบ้างมาพูดคุยกันกับคุณเบญจมามาอินจาก วาย แอล จี Bullion International นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณจิรติค่ะ
ครับมาดูทิศทางราคาทองคำกันหน่อยนะครับเกิดอะไรขึ้นครับทำไมราคาทองคำพุ่งแรงขนาดนี้ครับ
โดยรวมแล้ว สองถึงสาม สัปดาห์นี้จะเห็นได้ว่าทองมีการปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะคะ ยังเป็นปัจจัยเดิมๆก็คือเรื่องของการระบาดของโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะในสหรัฐค่ะจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ในสหรัฐกลับมาเพิ่มสูงขึ้นแต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในรายวันนะคะ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนรัฐค่ะ อย่างเช่นก่อนหน้าเนี่ยรัฐที่มีการระบาดหนักจะเป็นนิวยอร์กนะคะ ณ ขณะนี้เนี่ยรัฐที่มีการระบาดหนักจะมาจากทางฝั่งของฟลอริดา แคลิฟอร์เนีย แล้วก็เท็กซัสเป็นหลักค่ะ ซึ่งการระบาดระลอกใหม่ในสหรัฐเนี่ยก็ก่อให้เกิดความวิตกนะคะ ว่าอาจจะขัดขวางเส้นทางการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ อาจจะทำให้หลายๆรัฐต้องกลับมาดำเนินมาตรการเข้มงวด แล้วก็ใช้มาตรการล็อกดาวน์อีกครั้งหนึ่งค่ะความวิตกเหล่านี้ก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญที่กระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะ บวกรวมกับความไม่แน่นอนทางด้านภูมิรัฐศาสตร์นะคะ
ครับ
ความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนในประเด็นฮ่องกง การผลัดกันออกมาตรการตอบโต้ไปมาระหว่างจีนกับสหรัฐ ปัจจัยเหล่านี้เองเป็นปัจจัยเพิ่มเติมที่หนุนทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับตอนนี้ราคาทองคำขึ้นมา หนึ่งพันแปดร้อย แล้วนะฮะประเมินแนวโน้มราคาหน่อยจะขึ้นต่อไปถึงแค่ไหนหรือว่า หนึ่งพันแปดร้อย ตรงนี้เนี่ยจะยืนอยู่หรือเปล่าแข็งแกร่งหรือเปล่าครับ
เออณ ขณะนี้ราคาทองคำในตลาดโลกเคลื่อนไหวอยู่ไม่ไกลจาก หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญมากนักนะคะ ซึ่งโซน หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อยสาม ยู เอส ดอลลาร์ ทริออนซ์ ก็ถือว่าเป็นกรอบแนวต้านแรกที่ โอ แอล จี เคยประเมินเอาไว้ค่ะ ดังนั้นถ้าหากว่ายังไม่สามารถขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งพันแปดร้อยสาม ยู เอส ดอลลาร์ ทริออนซ์ ได้ ยังคงแนะนำให้นักลงทุนที่มีการถือครองทองคำนะคะ อาจจะแบ่งไม้ มีการทำกำไรบางส่วนเพื่อลดความเสี่ยงค่ะ แต่ถ้าหากว่าทองคำมีการทะลุผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยสาม ขึ้นไปได้นะคะ แนะนำว่าถือทองคำต่อเพื่อรอขายบริเวณแนวต้านถัดไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ ต่อออนซ์ค่ะสำหรับใครที่ขายไปแล้วเมื่อคืนนี้นะคะ อยากที่จะรอเข้าซื้อใหม่ อยากให้จับตาในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ โซนนี้เป็นโซนในการแบ่งไม้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตในการเข้าซื้อนะคะ แล้วก็ตั้ง stop loss เอาไว้บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ยังคง trading ในกรอบสั้นๆไปก่อนนะคะ แล้วก็ใช้กลยุทธ์ในทิศทางขาขึ้นเป็นหลักค่ะที่สำคัญเลยควรจะตั้ง stop loss ด้วย เพราะว่าอย่าลืมว่าทองคำขึ้นมาไม่ได้ว่าใกล้ระดับสูงสุดในรอบ แปด ปีแล้วนะคะ การปรับตัวลดลงแรงขายทำกำไรอาจจะสลับออกมาเป็นระยะค่ะ
ครับมาดูทองคำแท่งหน่อยครับล่าสุดเช้านี้ทองคำแท่งในรูปเงินบาทนะครับขายออกอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบ บาทฝั่งซื้อ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับคนที่มีทองคำแท่งอยู่แนะนำยังไงดีครับทยอยขายไปบ้างหรือว่าถือไว้ก่อนดีฮะจะไปลุ้นตั้งเป้าหมายขายที่เท่าไหร่ดีครับ
ระดับราคาประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นไฮสุดในรอบหนึ่งปีนะคะ
ครับ
ไฮสุดในรอบหนึ่งปีเนี่ยทองคำเคยไปขึ้นไปทดสอบราวๆ สองหมื่นหกพันหกร้อย บาทต่อบาททองคำค่ะ แต่ว่า all time high ของราคาทองคำนะคะที่เคยเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยจะอยู่บริเวณ สองหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ ดังนั้นโซนนี้ก็ถือว่าเป็นโซนที่ถ้าใครเป็นกำไรนะคะเราก็ไม่อยากรับความเสี่ยงได้มากเราก็ยังแนะนำว่าควรจะแบ่งขายทองคำคล้ายคลึงกับตัวทองคำในตลาดโลกเช่นเดียวกันค่ะคุณเจติคะแนะนำว่าใกล้ๆจุดนี้นะคะโซน สองหมื่นหกพันห้าร้อย ไปจนถึง สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย จะเป็นจุดขายจุดแรกค่ะ ยกเว้นว่าทองสามารถขึ้นผ่านไปยืนเหนือ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองคำได้ ค่อยถือลุ้นค่ะ ไปรอขายบริเวณ สองหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ ถึง สองหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำค่ะ
ครับคนไม่มีนี่รอซื้อรอราคาเท่าไหร่ดีครับ
ถ้าลอง convert ตัว Gold Spot กลับมาเป็น เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ
ครับ
จุดซื้อแรกในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด จะอยู่ในโซน สองหมื่นหกพันสามร้อย บาทต่อบาททองคำ แล้วก็มีจุด stop loss ที่ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำค่ะ
ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้ก็แนะนำนะครับทองคำเนี่ยมีกำไรทยอยแบ่งขายไปบ้างนะฮะราคาขึ้นมาค่อนข้างแรงทีเดียวยังไงจับตากันให้ดีนะฮะเรื่องของประเด็นโควิดเนี่ยยิ่งมีข่าวร้ายแรงขึ้นมาเท่าไหร่ทองคำได้รับผลบวกปรับตัวขึ้นมาอย่างในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับมุมมองของนักวิเคราะห์ในเรื่องของผลประกอบการหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์กันบ้างในช่วงของเงินงอกเงยครับ มาพูดคุยกันนะครับกับคุณสุโชติ ธีรวรรณรัตน์นะครับจาก เค จี ไอ ประเทศไทยครับสวัสดีครับคุณสุโชติครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับมาประเมินกันหน่อยกับเรื่องของการประกาศผลประกอบการนะครับล่าสุดเนี่ยหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะฮะกลุ่มแบงก์เตรียมจะประกาศงบกันแล้วด้วยนะครับประเมินกันหน่อยฮะว่าประกาศออกมาหรือว่าเตรียมจะประกาศออกมาจะเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับสำหรับหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับผมเชื่อว่าตลาดทุนตอนนี้ก็คือคาดหวังกันไปพอสมควรแล้วว่าผลประกอบการไตรมาสที่สองเนี่ยน่าจะเป็นไตรมาสที่รองรับในส่วนของตัว เอ็น พี แอล นะที่จะเกิดขึ้นนะครับในช่วงของวิกฤตโควิดในช่วงที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ในภาพรวมนะครับโดยเฉพาะหุ้นกลุ่มธนาคารขนาดใหญ่นะฮะก็ที่ฝ่าย research เราคาดการณ์สำหรับไตรมาสที่สองเนี่ยจะลดลงทั้ง year on year และ Q on Q นะครับจะลดลงทั้ง year on year และ Q on Q โดยส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าหุ้นที่เป็นลักษณะของแบงก์ขนาดกลางขนาดเล็กนะครับอย่าง Tisco กับ เค เค ที นะทางฝ่าย research เราเชื่อว่าน่าจะเห็นภาพของการ outperform ได้นะครับเนื่องจากว่าก็จะมีเรียกว่าผลประกอบการที่ฟื้นตัวขึ้นมาในส่วนของฝั่งตลาดทุนนะที่เขามีการลงทุนอยู่ในส่วนตลาดทุนนั่นเองนะฮะแล้วก็ธุรกรรมต่างๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะกลุ่มธนาคารพาณิชย์ตัวที่น่าจะ outperform ในส่วนของผลประกอบการไตรมาสที่สองก็จะเป็นตัว Tisco กับ เค เค ที สองตัวนะครับนี่น่าจะ outperform ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของหนี้เสียสำหรับตัวสินเชื่อที่เป็นลักษณะของ Hire Purchase นะครับทั้งสองตัวนี้เนี่ยทางฝ่าย research เราก็ประเมินเบื้องต้นว่าน่าจะไม่เห็นภาพของการเกิด เอ็น พี แอล มากนักในช่วงไตรมาสที่สองนะครับเพราะฉะนั้นก็เอา top pick ตอนนี้เป็น Tisco กับ เค เค ที สองตัวนะครับ
ครับแบงก์ใหญ่ตอนนี้ประเมินผลประกอบการไตรมาสที่สองจะเป็นยังไงบ้างครับถือว่าน่าเป็นห่วงไหมครับจาก เอ็น พี แอลที่มีโอกาสเพิ่มขึ้นครับ
ครับ ครับตอนนี้เนี่ยแน่นอนนะครับลดลงทั้ง year on year และ Q on Q เอ็น พี แอล ขึ้นทั้งคู่นะครับทั้ง year on year และ Q on Q นะฮะโดยนะครับถ้ามาดูแบงก์ใหญ่ไล่เรียงกันนะครับตัวที่น่ากังวลนะฮะก็คงจะหนีไม่พ้นตัวที่ฝ่าย research เรามองว่าจะลดลง year on year ค่อนข้างหนักเนี่ยจะเป็นตัว K-Bank นะครับจะเป็นตัว K-Bank นะครับเราคาดการณ์ว่ากำไรจะลดลงประมาณถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year
ครับ
นะครับแล้วก็รองลงมานะครับอาจจะเป็นตัว เค ที บี นะฮะกรุงไทยแบงค์นะครับเราคาดการณ์ว่าผลประกอบการเนี่ยจะลดลงถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับถัดไปนะครับจะเป็นตัว เอส ซี บี นะครับที่เราคาดการณ์ไว้ก็คือผลประกอบการจะลดลงประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับโดยแบงก์ขนาดใหญ่อีกตัวหนึ่งที่ผลประกอบการจะลดลงน้อยที่สุดนะฮะแต่ก็ยังลดลงอยู่ดีนะฮะก็คือตัว บี บี แอล หรือแบงก์กรุงเทพนะครับฝ่าย research เราคาดการณ์ไว้ลดลงประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมเนี่ยแบงก์ขนาดใหญ่ไม่ดีทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็แบงก์ขนาดกลางขนาดเล็กจะเป็นตัวที่ outperform ขึ้นมาแทนนะครับ
ครับการจะไปเก็งกำไรในกลุ่มแบงก์ครับจะรอให้ผลประกอบการออกมาดีหรือว่ารอซื้อก่อนผลประกอบการได้ครับ
ครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าสำหรับหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยครับสำหรับผลประกอบการไตรมาสที่สองเนี่ยผมอยากให้รอผลประกอบการออกมาแล้วนักวิเคราะห์มีการเข้าประชุมนักวิเคราะห์กับทางผู้บริหารก่อนเพื่อ
ครับ
มองในเรื่อง outlook สำหรับในช่วงไตรมาสสามไตรมาสที่สี่นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผม ประเมินในเบื้องต้นนะครับยังไม่แน่ใจว่าไตรมาสที่สองเนี่ยจะเป็นจุดต่ำสุดของปีนี้แน่ชัดหรือเปล่านะฮะเพราะว่าในส่วนของตัว เอ็น พี แอล เนี่ยตอนนี้ก็ต้องต้องต้องประเมินว่าอาจจะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ในช่วงไตรมาสที่สามเช่นกัน เนี่ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าไตรมาสที่สองก็ออกมาก็มองว่าอย่าเพิ่งซื้อนะฮะให้เว้นปีก่อนแล้วก็รอผลการประชุมนักวิเคราะห์มาก่อนว่าไกด์แดนที่ทางผู้บริหารไกด์ออกมาเนี่ยจะเป็นในรูปแบบไหนนะครับสำหรับผู้ในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับรวมถึงนะฮะในช่วงของปลายเดือนกรกฎาคมนะครับถ้าทุกอย่างเป็นไปตาม schedule นะครับก็จะมีผลการทำ stress test ออกมานั่นเอง
ครับ
นะครับสำหรับหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่ตอนนี้นะครับช่วงต้นเดือนกรกฎาคมจนถึงช่วงปลายเดือนกรกฎาคมผมเชื่อว่าหุ้นในกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะการ sideway เพื่อรอผลไม่ว่าจะเป็นผลประกอบการผลของ stress test นะครับ
ได้ครับ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ คุณสุโชติ ธีรวรรณรัตน์จาก เค จี ไอ นะครับ แนะนำหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ซึ่งจะเป็นกลุ่มแรกๆที่จะประกาศผลประกอบการออกมาเนี่ยนะฮะ จับตากันให้ดีกับผลประกอบการไตรมาสที่สอง ถ้าหากว่ายังไม่มีรอดูผลประกอบการออกมา แล้วก็รอดูมุมมองของนักวิเคราะห์มุมมองของตลาดนะครับ ว่าจะตอบรับผลประกอบการไตรมาสที่สองอย่างไร เพราะไตรมาสที่สามเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นไตรมาสที่มีความเสี่ยง แล้วก็อาจจะมีการทดสอบนะเรื่องของความสามารถในการแบกรับต้นทุนหนี้ที่อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าหากว่าจะแนะนำหุ้นกลุ่มแบงค์นะไปมองกลุ่มแบงค์ที่เป็น High Purchase ทั้ง เค เค พี แล้วก็ Tisco นะครับ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ก่อนนะครับ ช่วงหน้ามาติดตามกันในช่วงของหุ้นละพันวลกอง พักกันก่อนสักครู่เดียวครับ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโปรแบคเซเว่นจุลินทรีย์มีชีวิตที่มีประโยชน์ ประกอบด้วย lactic acid bacteria ผสมมากถึง หก ชนิด พร้อมทั้งโอลิโกแซคคาไรด์หนึ่งในผลิตภัณฑ์จากอินเตอร์ฟาร์มา
แค่ สามสิบห้า ยังไม่พอ Unique ฉีกทุกกฎการ built-in ปรับพื้นที่ใช้สอยจาก สามสิบห้า ตารางเมตร ให้เพิ่มขึ้นเทียบเท่า ห้าสิบสาม ตารางเมตร ไม่เหลือพื้นที่ว่างเปล่า ในราคาที่คุณกำหนดเองได้ Unique Personalize Your Life จาก Index Living Mall
ช่วงหุ้นละพันวลกองนะครับเกมทายหุ้นลุ้นสนุกได้ความรู้นะครับจะเชิญชวนคุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่มาร่วมตอบคำถามชิงรางวัลนะครับ Fund Gift Card จากบลจ.วันนะครับผู้จัดการกองทุนผู้ให้คำแนะนำด้านการลงทุนมืออาชีพนะฮะที่จะเปิดโอกาสด้านการลงทุน Activate Opportunities ในช่วงนี้นะครับกติกาสำคัญคือ add ไลน์นะครับ ไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเนี่ย คิว อาร์ Code สแกนเข้ามาแล้วก็มาเป็นเพื่อนกันกับ Money Chat นะครับเดี๋ยวเราจะให้คำใบ้หุ้นที่มีความน่าสนใจนะครับมีอยู่สามคำใบ้ด้วยกันคุณผู้ชมที่ดูอยู่แล้วรู้ว่าเป็นหุ้นตัวไหนส่งคำตอบเข้ามาครับพิมพ์ชื่อย่อหุ้นเป็นภาษาอังกฤษนะฮะหรือว่าจะพิมพ์ภาษาไทยก็ได้แต่เราแนะนำว่าพิมพ์ชื่อย่อภาษาอังกฤษเนี่ยจะเร็วกว่าแล้วก็ทำให้มีโอกาสได้ ของรางวัลมากกว่าด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวลองดูกันว่าวันนี้หุ้นที่เราจะมาทายกันเนี่ยมีความน่าสนใจยังไงนะครับโดยวันนี้ครับหุ้นละพันวลกรนะครับเป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่มเกี่ยวข้องกับการค้าปลีกสินค้าอุปโภคบริโภคเดี๋ยวมาดูคำใบ้ที่หนึ่งกันเลยนะฮะหุ้นตัวนี้ครับประกอบธุรกิจค้าปลีกนะครับแล้วก็อยู่ในกลุ่มธุรกิจที่จำหน่ายสินค้านานาชนิดด้วยเรียกได้ว่าเป็น ร้านเนี่ยที่ทุกคนรู้จักกันดีแล้วก็ใช้ซื้อของกันเป็นประจำในชีวิตประจำวันนะครับมาดูคำใบ้ที่สองครับบริษัทนี้นะครับมีร้านค้าที่กระจายสาขาอยู่ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ มาดูคำใบ้ที่สามเลยนะแต่ยอดขายช่วงนี้เนี่ยปรากฏว่าสวนทางนะฮะยอดขายเพิ่มขึ้นมาในช่วงของโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นธุรกิจค้าปลีกขนาดใหญ่มีสาขานะครับกระจายกันอยู่ทั่วประเทศเลยแล้วก็ที่สำคัญนะฮะช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนก็จับตากันว่าบริษัทค้าปลีกจะได้รับผลกระทบจากโควิดมากน้อยแค่ไหนแล้วก็จะมีวิธีการปรับตัวเอาตัวรอดยังไงนะครับรู้คำตอบแล้วพิมพ์ส่งกันเข้ามานะฮะมีเวลาให้อีกประมาณสักสิบวินาทีพิมพ์เข้ามาคนที่ตอบเข้ามาถูกต้องแล้วก็เร็วที่สุดเป็นคนแรกจะได้รับของรางวัลกองทุนรวมเป็น Fund Gift Card นะครับที่เข้าไปซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ทางการเงินได้จากบลจ.วันนะครับมูลค่า หนึ่งพัน บาทด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะกับคำใบ้นะฮะมาสรุปกันว่าบริษัทนี้เนี่ยจะมีความน่าสนใจยังไงนะครับ มาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับจากบริษัทที่ประกอบธุรกิจค้าปลีกนะครับยอดขายกระจายอยู่ทั่วประเทศแล้วก็มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นมามียอดขายที่เพิ่มขึ้นมาในช่วงของโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับแล้วก็คำตอบที่ถูกต้องของหุ้นละพันวลกองวันนี้ได้แก่ บริษัท ซี พี ออล นะครับ ซี พี ออล จำกัดมหาชนครับขอแสดงความยินดีกับคุณผู้ชมที่ตอบคำถามเข้ามาถูกต้องแล้วก็เร็วที่สุดเป็นคนแรกด้วยนะครับก็จะเป็นผู้ที่โชคดีได้รับของรางวัลนะครับ Fund Gift Card จากผู้แนะนำการลงทุนมืออาชีพของบลจ.วันนะครับมูลค่า ที่จะเอาไปลงทุนไปเลือกซื้อกองทุนได้นะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับอยากหาข้อมูลด้านการลงทุนอยากจะหาที่ปรึกษาให้คำแนะนำเรื่องการเลือกซื้อกองทุนเรื่องการเอ่อเลือกซื้อหุ้นสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลนะครับสแกน คิว อาร์ Code แอดเข้าไปที่ ไลน์ แอดของบลจ.วันได้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวของข่าวสารการลงทุนทั้งในแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับพร้อมกับร่วมสนุกกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับสแกนเข้าไปที่ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้หรือว่าหา ไลน์ แอดนะครับ One Asset นะครับ โอ เอ็น อี แล้วก็ เอ เอส เอส อี ที นะครับสามารถเข้าไปหาข้อมูลมีอะไรเข้าไปสอบถามได้หรือว่าสอบถามเรื่องการลงทุนผ่านกองทุนได้ด้วยเช่นกันนะครับบลจ.วันก็จะมีมืออาชีพคอยแนะนำนะฮะเป็นการจัดการกองทุนอย่างครบวงจร Activate Opportunities ครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของรายการเปิดจอรอเทรดลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้วนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันที่ตลาดหุ้นไทยเปิดทำการเวลาประมาณ สิบโมงช่วงเปิดตลาดแบบนี้เลยนะครับวันนี้ผมจิรติขันติพโลนะครับและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ